Let's talk about subject pronouns. In English grammar, subject pronouns are essential tools that help us avoid repetitive noun usage and make our sentences for more smoothly. Here's a breakdown of what they are. What are subject pronouns? Definition. A subject pronoun is a personal pronoun that acts as the subject of a verb in a sentence. Essentially, it indicates who or uh, what is performing the action, function. Definite nouns that are uh, the subjects of sentences. They typically appear before the verb. English subject pronouns. Here's a list of the common subject pronouns in English. Ah, I, first person singular. If to the speaker, you, second person, uh, singular and plural. Refers to the person of people are meeting addressed. He third person singular masculine. Refers to a male person. She third person singular feminine. Refers to a female person. It third person singular neuter. Refers to an object, animal, or concept. We first person plural refers to the speaker or, and others. They third person plural refers to multiple people, objects or animals. Example: I went to the store. I is the subject of the verb You are very kind. You is the subject of the verb are. Ah. He is playing soccer. He is the subject of the verb is praying. She sings beautifully. She is the subject of the verb sings. It is raining. It is the subject of the verb is raining. We are going to the park. We is the subject of the verb are going. There are my friends. There is the subject of the verb are. Key point: subject, versus Object pronouns, it's important to distinguish between subject pronouns and object pronouns. Object pronouns may, him, her, us, them receive the action of the verb. Understanding the proper use of subject pronouns is fundamental for construction, constructing grammatically correct sentences. ไม่ต้องมอใย่เมบุมมือมาอ่านเด็กด้วยอย่ามาซิกมาออยมาปนน้าตาใจนับดิกี่คนองามสี่หกิบคนครับถึงหรอไม่ต้องรวมภูกี่คน6 9เก่าเก่าเก่ามสี่

คำสาบอย่ารอชะลอตอมเด็ดขาดไปไปหน้าคำสาบเข้มดังเฮเขาผู้ชายเขงเฮเขาผู้ชายเขงเฮเขาผู้ชายเข้เฮเขาผู้ชายสองเชนเธผู้คนเดียวเจเจดีฉีเธอผู้หญิงคนเดียวสองเชนเธอผู้หญิงคนเดียว สเชิดรคนเดวเดมผู้หญิคนเดียวสามเอ็ดมันสาเอ็ดมันอสามเอ็มันอสารไอฉานอย่ามานะสไอสานหน้าโยคนอบยค่คนห้าโยคนพ่คน

พวกมัน D E Y D พวกขาพวกมันบ N E N น I N N I I N N I I เก้าแบดเตียง D E เก้าแบดเตียงนอน D E เก้าแบดเตียงนอน D เก้บดเตียงนอนเไม้ของฉัน M เศบไม้ของฉัน M Y M เสพไม้ของฉันเสพแอดการมาเดอย่ายาย T R A N D M O T S E R มาเดาย่ายเแอดการมาเดอยาย R A N D M O T S E R เมมาเดาย่ายหย่เดี๋ยวพ่อไม่ดูตานะมันจะโคกเข่าอ้อวันเซนสองเซนนะเสพแอดการมาเดอราย่าย 12วอเดิน12วอเดิน12สวอเดินสิสอลเดินเดินเดินโลีช้า H L W L สโลลีช้า12สโลีช้า L W L ช้า ครูบอกสิบสองไมไม่มีใครทวนมนทุบเลยเนี่ส13สามสโลลี่ชา L สโลลาสิสามสโลลี่ชา S L O สโลลี่ชาิบสามสโลลี่ชา L สโลลี่ชาเมแอนอด์มอส A N T N M B O สแอนอด์ เซฟซแอนบอรเซห้าสมอลเล็ดเห้าสมอลเลดิห้าสมอเลด้าสมอลเลด่นังขยาอรบอกิิเจนขยันบอกดิริเจนขยัน จะบอกนิริจายขยาน D I L I G E N T ยขยันบแจกเสิดานนักเรียน S T U D E N T เสนักเรียนเดบดานนักเรียน S T U D E N T เนักเรียนดบแจกเสดานนักเรียน S T U D E N T เนักเรียนเดแปรูพห้อมาโรูห้องรูหอโรูพห้องรูม

ยี่สฟร์แซลลคนายผลไม้ F I U I T S C W L E R ฟรุตแซลลคนายผลม้ยีิบเอดฟรผลไม้ I ฟรุตผลไม้ยี่สิบอดฟรผลไม้ F I U I T ฟรุตผลไม้ย่ิรม้ I U I T ฟรุตผลม้ย่ิบสองบาร์เพี่ชายน้องชาย S E R พี่ายน้องชาย B R O T H E R พี่ชายน้องชาย b o พี่ชายนองชาย R O o พี่ชายน้องชายยีสิสามบนชมานั่งยาวยวเดยวปัึมีมิ่งอยิ่งนดี นี่นี้นี่คือ <inaudible> เส่รูมแลูวติดตอนแทนินเขมาไปซื้องแานใหญ่มีแต่ 你。 yeah <laughs> หน่อี้ด้วยผู้หญิงผู้หญิงอันนี้ด้วยแล้วผู้หญิงตั้งยนต์เขาได้ผู้หญิงผู้หญิงเ้ย้ตผู้หญิงนึ่งสห้เปบ็ดมเ่อไม่นั่เหอคูไม่่ค่อเป็นเกแข ฟากเวอร์ทมฟลิต <anf bubble deer> ้า <Job> ทีมฟลิต้าไปเลยใครขยับไปเก๋ มาต้นเป็นสัมอาระดีเร็วรับอะไรที่เปลี่ยน เป็นดี๊ดก็สิลงแรกดังป้นี่เราดูแลใเป็นไรเฮ้ย้เราูแลต้ต้นต้เราูแลอะไรเ็เป็นไเป็นอะไเป็นอเ่อมาลงมาาดูโานนไม่เอาวันเตยไม่ตุ้งไม่ตุ้มาแต่ละท่าย เอางงเอาไตุ้มวเกียมากเลยนะใช่เกี่ยมเอาเข้าไปโอ้นัเองถึงพำเที่ยวหลายแล้วทุกคน์ย่เก่ายี่สาัฒน์ย่ามเมื่อา่นะดู23สาเฟสแบมานั่งยาวมีเฟสแบนชมานั่งยาวถ้าเรียนตั้งใจหน่อยจิภาษาอังกฤษเซฟมันจะได้ฉลาด เรีภาษาอังกเป็นดูผีบ้าอะไรเรียนภามแมนช์มานั่งยาวเบนช์มานั่มยาวเรียนภาษาที่สิบสี่ทองพูดโวยทองพูดควยทองพูดโวยเยนี่ห้าฟรีต้นไม้ รีต้นไม้เรรีต้นไม้ตาตาจิ้มมังกรตามด้วยฟรีต้นไม้ดียเด็กีต้นไม้เีบออกจอวาภาพเดียด็กมัูจอวาดภาพจอวาดภาพเดียดกันจูอวาดภาพ D I เดัโยโดเดเดซสะกดจะสะกดตผิดเลยยี่ว่าเด็อนุบาลอีกยี่สิบหกอวาดภาพดียรด็กมันจจอวาดภาพจอวาดภาพ ดอว่าทาดวาทายี่แทนแม่ไก่ S T N แม่ไก่แทนแม่ไก่ S T N แม่ไก่แทนแมก่มจมมังคีตามนะยี่สบปดบล็อกกอ B O X บล็อกคองบอกคอม B O X บล็อกคองบอกกองคิบก้าแอคไก่หน้าต่อไปแล้ว ยี่สิบเอ้าแอไข่ยเกอไแอกไข่สามสิบโคดดีโดดีโคดดีสามสิบแปดเฟรนเพื่อน เฟรนเฟร์ F I E N D เฟรนเฟร์สามสิบสองบานวิง I U N B A N W I N G บานวิง I U N B A N W I N G บานวิง I U N B A N W I N G สามสิบสามโบนกระโดด B O N D โบนกระโดดโบนกระโดด B O N D โบนกระโดดโบนกระโดด B O N D โบนกระโดดสามสิบสี่ฟาร์มเมอร์ชาวนา F A R M E R ชาวนา Farmer ชาวนา F A R M E R ตามเบอชาวนาตามวนาสามพี so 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 ่ so ้าฟิลทุกนา f i เ l d ฟลทุกนาเนี่ยเอานิ้วชี้จิ้มมังเกตไปด้วยสามพ่้าฟิลทุกนาฟิเ l ลฟลทุกงนาฟลทุนเฟทุกนาสามี่บอกบัฟฟาโลควายวเ ตาไม่บอกบัฟฟาโลควาย B U W F A, A L O บัฟฟาโลควายตามไม่บอกบัฟฟาโลควาย B U W F A L O บัฟฟาโลควายตามตั <c <c yeah, yeah, green yeah, green. Yeah, ้งเจ็ดกรีนสีเขียว G R E E N กรีนสีเขียวตามตั้งเจ็ดกรีนสีเขียว G R E E N กรีนสีเขียวตามตั้งเจ็ดกรีนสีเขียว G R E E N กรีนสีเขียวตามตั้งแปดแท็บเล็ตโต๊ะ T A

เซชนาตั้งใจไหนนองตั้งใจเรียนเด็กเศรษฐศาสดูธารมดูธารม42ธรมเกรนบ้าสตร์สองโฮมบลร์กกันบ้านโฮมบลร์กกันบ้าน เสือสามไฟแอบห F I V E ไฟแอบห F I V ไฟแอบห F I V E ไฟเอหเสยีอปี E A ตั้งใจสะกดหน่อยเสื4เสือยีอาปี F I E A I P ยีอายี E A P สโอเก่าแก่อาย O O เก่าแก่อายุอเก่าแกอายุ โอ้เก่าแก่อายุโอเโอก่าแก่อายุเซจะบอกไนส์สวยงามนไอซีไน์สวยงามเซจะบอกไน์ดีสวยงามนีไอซน์ดีสวยงามโดดางเกตเซจะบอกไนส์ดีสวยงามนีไอซีนส์ดีสวยงามสี่สิสิตอร์พี่สาวน้องสาว สาวนี่สิบเจ็ด sister พี่สาวน้องสาว s i s t e r sister พี่สาวน้องสาวสี่สิบเจ็ด s i ่สาวองส s i พี่สาวน้องสาวสี่สิบแปดมังคีเลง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 มังคีลงงสี่สิบเก้าน้อยที่ซุกซน 49่้อยที่สุกซน N E U G H T S N ี่ส้อยที่สุกซน N A อ่านให้มันไดเรเร่อยที่อ่านจะกระเดก Y A 49่้อยที่สุกซน N E U G H T N O I S U K S N แดงแดงสีิอยที่สุกซน N E เอาขาว่าไป49น้อยที่ซุกซอน N A U T S G Y น้อยที่ซุคซอ50 cashcom C T E S com cashcom C T E S com cashcom C T E S com 50 a kitchen ครัว K I T C I บ0 ad kitchen ครัวอ่านดีดี คีชเชัว t m นคัคชเนัว t คัวห้าสิบสองพกปงอาหาร c ปงอาหารกปงอาหาร5 w หรอ c ค้าสิบสนสามพยาบาล n i สนสมพยาบาล

เพาะทำงานเงานถ้าจะบอกอานป้า A U N T อนป้าอนป้า A U N T อนป้าอนป้า A U N T อนป้าห้าสิบเมาแค่ตลาด M A มาแค่ตลาดมาแค่ตลาด M R เ K E มแค่ตลาดมาคลาด R K แตลาด o k Break r e r e l у